สวัสดีครับพี่น้องชาวอินทผลัม ทุกท่าน นะครับ วันนี้นะครับทำคลิปนี้ขึ้นมานะครับ ก็ ค่อนข้างที่จะด่วนๆหน่อยนะครับ เนื่องจาก มีคุณพี่นะครับ ซึ่งเป็น ญาติๆกันนะครับ มีสวนอินทผลัมนะครับเพิ่งเริ่มทำนะครับ ซื้อต้น ขุดล้อมนะครับมาปลูกนะครับ เอาไว้จำนวนหนึ่งนะครับ พี่ ท่านนี้นะครับก็ได้ทักมานะครับเมื่อเช้านะครับ ว่า จันอินทผลัมหักไป2จันนะครับ ให้ช่วยดูให้หน่อยนะครับว่าเป็นเพราะสาเหตุใดนะครับ เอาลูกไว้เยอะเกินไปหรือเปล่า แล้วก็ส่งภาพมาให้ดูนะครับ ก็พบว่า พี่นะครับ ท่านนี้นะครับแกได้เอาไม้ไผ่นะครับมาทำเป็นร้านนะครับ เพื่อจะ รับน้ำหนักนะครับ ทำร้านนี้ไม่เป็นไรครับ แต่ว่าจุดที่รองรับน้ำหนักนั้นนะครับ อยู่ตรงกลาง นะครับก้านหลักพอดี นะซึ่งตามทฤษฎีแล้วนะครับ ทำแบบนี้นะครับไม่สามารถที่จะรองรับน้ำหนักได้นะครับ แม้จะมีน้ำหนัก 2-3 กิโลนะครับ ก็หักได้ครับแบบนี้นะครับ ทีนี้มาดูวิธีที่ถูกต้องกันครับ ครับ ตามภาพที่ได้ส่งมานะครับ ก็คือจะเห็นว่า มีการใช้ไม้ไผ่นะครับ มายันนะครับ ตรงกลางนะครับของ ก้านหลักนะครับ อย่างนี้นะครับยังไงก็หักนะครับ ถึงจะมีน้ำหนักแค่3กิโล2กิโล3กิโลก็หักนะครับ ก็ตามทฤษฎีนะครับ ตามหลักฟิสิกส์นะครับ เพราะฉะนั้นวิธีที่ถูกต้องนะครับก็คือนะครับ แบบนี้นะครับเนี่ยก็ยังไม่สวยเท่าไหร่นะครับ แต่ว่า ตั้งแต่ปลูกมาก็ยังไม่เจอว่ามีหักนะครับ นะก็จะดัดตรงนี้นะครับโค้งนะครับคล้ายๆคันธนูนะครับ เนี่ยครับ และจุดที่มัดนะครับ มัดก้านจันเนี่ยนะครับ เราจะมัดให้ติดกับ ก้านใบนะครับ โดยเลือกก้านใบที่ มีความเหมาะสมนะครับ อยู่ในตำแหน่งที่เหมาะสมนะครับ เนี่ยครับอย่างต้นนี้ออกมา5จันนะครับ เราก็จะแบ่งออกไปนะครับ ให้พยายามออกไปได้ทุกทิศทุกทางนะครับ ก็จะเลือกก้านจันที่ อยู่ในตำแหน่งที่เหมาะสมที่สุดนะครับ จากนั้นก็ เนี่ยครับมัด ดัดโค้งนะครับ ดัดโค้งนะครับ แล้วน้ำหนักก็จะถ่ายลงมานะครับ เนี่ยครับ ตรงนี้ก็จะอยู่ประมาณ นะครับ ตั้งแต่ 70-80 องศาเนี่ยครับ นะก็จะห้อยลงมาในตำแหน่งนี้ อย่างนี้ไม่มีหักนะครับ ก็จะรับน้ำหนักได้นะครับ สบายๆนะครับ ตอนนี้ลูกก็ ประมาณ 4-5 กิโลได้นะครับเนี่ย โตเต็มที่นะครับจันนี้ผมคิดว่าน่าจะ 7-8 กิโลได้นะครับ นะ คิดว่ารับน้ำหนักได้นะครับ เนี่ยครับ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ เนี่ยนะครับ แล้วก็ ไม่ต้องไปหาไม้ที่ไหนแล้วครับมายันนะครับ ก็ใช้ก้านจันทร์เนี่ยครับ จริงๆในธรรมชาติของเขานะครับที่ตะวันออกกลางเนี่ยครับ ถิ่นกำเนิดเนี่ย นะครับ เขาไม่มีใครขึ้นไปมัดนะครับ ก็จะปล่อยให้ห้อยอิสระเลยนะครับ นะก็ไม่เป็นไรนะครับไม่เห็นมีหักอะไรนะครับเป็นธรรมชาติของพืชอยู่แล้ว นะครับ นะแต่พอมาปลูกที่เมืองไทยเนี่ยนะครับ ต้นของเรานั้นมีอายุยังไม่มากนะครับ อายุยังน้อยนะครับก็เลยจำเป็นที่จะต้องมีการ มัดก้านจันทร์นะครับไม่ให้ ลูกนั้นนะตกไปถึงพื้นนะครับ ก็จะทำให้เกิดความเสียหายนะครับ เรื่องของความชื้นเรื่องของ สัตว์ต่างๆที่จะเข้ามากัดกินนะครับ อันนี้คือจุดประสงค์ของการมัดก้านจันทร์นะครับ เพราะนั้นก็ไม่จำเป็นที่จะต้องไปหาไม้ไผ่หรือไม่หาไม้ นะ ง่ามอะไรมานะครับยกเว้นว่า ต้นนั้น นะครับไม่มีก้านใบที่อยู่ใกล้ นะครับก้านใบด้านล่างถูกตัดออกหมดอย่างนี้นะครับ อย่างนั้นก็อาจจะหาไม้ไผ่ หรือไม้ง่ามนะครับ มายันได้แต่ครับแต่จุดที่ยันนะครับก็ต้องยันอยู่แถวๆนี้นะครับเนี่ย นะครับประมาณคืบหนึ่งนะครับ จาก ก้านย่อยนะครับโคนก้านย่อยนะครับ อันนี้เรียกว่าก้านหลักนะครับ ส่วนก้านด้านในนะเรียกว่าก้านย่อยนะครับ ส่วนการดัดโค้งนะครับการดัดโค้งนะครับ นะ ก็ดัดตอนที่ต้น ให้ก้านนี้มีความแข็งแรงพอนะครับ ค่อยดัดนะครับถ้าไปดัดตอนอ่อนๆนะครับก็อาจจะ ช่วงที่ผสมเกสรเสร็จใหม่ๆนะครับ ก็อาจจะ ทำให้หักได้เช่นเดียวกันนะครับ เพราะนั้นถ้าดัดก็ดัดตอนที่เรา แต่งลูกนะครับ ตอนที่เราแต่งลูกแล้วนะครับ อย่างนี้ครับ อันนี้ฝนก็เพิ่งตกนะครับ ก็ทางนี้จะใช้เทคนิคการ พัน ด้วย ผ้าเทปนะครับ เทปพันสายไฟนี่เองนะครับ ป้องกันน้ำฝนไม่ให้ไหลลงไป นะครับโดนลูกด้านในนะครับ ครับก็หวังว่าคลิปในวันนี้คงจะเป็นประโยชน์นะครับกับ พี่น้องมือใหม่นะครับ ที่ปลูกอินทผลัมนะครับ บ้างไม่มากก็น้อยนะครับ ก็ยังไงก็ฝากท่านช่วย กด ติดตามนะครับ กดไลค์กดแชร์นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ ช่องของเราในการทำคลิปต่อไปนะครับ ก็ ไป แก้ไขนะครับรีบแก้ไขนะครับ ก่อนที่จะเสียหายนะครับ ผม ครับวันนี้ต้องจากลาท่านผู้ชมไปก่อน นะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ